ข้อเท็จจริงในเหตุการณ์นั้นเพื่อนๆสมาชิกก็ได้อภิปรายกันไปแล้วอย่างกว้างขวาง แต่ท่านประธานครับผมเชื่อว่าหัวข้อที่มันอยู่ลึกลงไปในใจของพวกเราหลายคนในที่นี้ อาจจะเป็นหัวข้อหรือโจทย์ที่มันกว้างและใหญ่กว่าแค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นั่นก็คือโจทย์เรื่องของการปกป้องระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ดังนั้นครับประธานดังนั้นครับท่านประธานภายใต้เวลาที่จำกัดในวันนี้โจทย์ที่ผมอยากจะชวนเพื่อนสมาชิกมาร่วมกันคิดต่อ คือคำถามที่ว่า สังคมเราควรจะมีปฏิกิริยาหรือรับมือกับเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างไร ที่จะเป็นประโยชน์ที่สุดในการปกป้องระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โจทย์นี้ครับผมขอแบ่งออกเป็นทั้งโจทย์ที่แคบ และโจทย์ที่กว้าง ในส่วนของโจทย์ที่แคบครับ ซึ่งสอดคล้องโดยตรงกับหัวข้อยติในวันนี้ คือคำถามที่ว่าเราควรจะทบทวนการออกแบบมาตรการเกี่ยวกับขบวนเสด็จหรือไม่อย่างไรที่จะเป็นประโยชน์ที่สุดในการปกป้องระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จริงอยู่ครับท่านประธานว่าในระบอบประชาธิปไตยทุกแห่งทั่วโลก ไม่ว่าจะมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือมีประธานาธิบดีเป็นประมุข เป้าหมายหลักครับของการออกแบบมาตรการเกี่ยวกับขบวนเสด็จคือการรักษาความปลอดภัยของบุคคลในขบวน ซึ่งแต่ละประเทศครับก็ต้องออกแบบวิธีการที่บรรลุเป้าหมายดังกล่าวโดยพยายามอำนวยความสะดวกต่อประชาชนในการใช้ถนนมากที่สุดเท่าที่พอจะทำได้ ผมเข้าใจครับว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในประเทศไทยเราเองก็ตระหนักดีครับถึงความสำคัญในการแสวงหาสมดุลดังกล่าว ซึ่งสะท้อนครับผ่านเจตนาของพระบรมราโชบายเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ได้ปรับปรุงแนวปฏิบัติเรื่องขบวนเสด็จทั้งหมด สิบ ข้อ จากนั้นครับท่านประธานหากความกังวลและความห่วงใยของประชาชนเรื่องความปลอดภัยของพระบรมวงศานุวงศ์ในเหตุการณ์ขบวนเสด็จเมื่อวันก่อน จะนำมาสู่การทบทวนมาตรการเกี่ยวกับขบวนเสด็จในอนาคต เราก็จำเป็นครับ ที่ต้องช่วยกันคิดอย่างรอบคอบ เพื่อรักษาหรือแสวงหาจุดสมดุลที่เหมาะสมที่จะบรรลุทั้งเป้าหมายในการรักษาความปลอดภัยแบบไร้ช่องโหว่ควบคู่ครับกับการอำนวยความสะดวกของประชาชนที่สัญจรไปมาเท่าที่จะทำได้ ท่านประธานครับที่ผมพูดแบบนี้และให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นพิเศษ ก็เพราะขบวนเสด็จนั้นเป็นหนึ่งในไม่กี่ประสบการณ์ครับที่ประชาชนโดยทั่วไปจะมีโอกาสได้สัมผัสกับสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างใกล้ชิด ดังนั้นครับท่านประธานการหาสมดุลเกี่ยวกับขบวนเสด็จจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อความรู้สึกของยุคสมัยที่มีต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งรัฐบาลและพวกเราทุกคนนั้นมีหน้าที่ในการปกป้อง ในมุมนึงครับรัฐบาลก็จำเป็นต้องทำให้การรักษาความปลอดภัยของประมุขหรือพระบรมวงศานุวงศ์นั้นรัดกุมและไร้ข้อบกพร่อง ซึ่งก็นับเป็นภารกิจด้านความมั่นคงอันสำคัญของประเทศที่รัฐบาลทุกยุคทุกสมัยจะล้มเหลวมิได้ แต่ในอีกมุมนึงครับท่านประธานหากวันนี้รัฐบาลหรือสภาแห่งนี้หันไปปรับมาตรการแบบฉับพลันหรือไม่สมส่วน โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบด้านอื่นๆในวงกว้างอย่างถี่ถ้วน ก็จะเกิดความเสี่ยงครับ ว่าหากประชาชนไม่พอใจกับมาตรการใหม่ที่ตามมา ความไม่พอใจดังกล่าวก็อาจจะขยายวงไปกระทบกับสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งที่ความจริงแล้วมีต้นเหตุมาจากการขาดความละเอียดรอบคอบของรัฐบาลหรือพวกเรากันเองที่ควรจะต้องเป็นกันชนที่ดีให้กับสถาบันพระมหากษัตริย์ ส่วนในโจทย์ที่กว้างขึ้นมาครับท่านประธาน คือคำถามที่ว่า เราจะปฏิบัติกับผู้เห็นต่างและคลี่คลายความขัดแย้งกันอย่างไร ที่จะเป็นประโยชน์ที่สุดในการปกป้องระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ท่านประธานครับในสังคมใดๆก็ตามความเห็นที่แตกต่างหลากหลายนั้นเป็นเรื่องปกติที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ หัวใจของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขคือการทำให้ความซื่อตรงของทุกคนต่อหลักการประชาธิปไตย และความศรัทธาของประชาชนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเป็นสองคุณค่าที่อยู่เคียงข้างกันได้ แต่เราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าในโลกแห่งความเป็นจริง ที่เสรีภาพทางความคิดนั้นเป็นเสรีภาพที่จำกัดกันไม่ได้ เราต้องยอมรับว่าประชาชนแต่ละคนก็อาจจะมีมุมมองหรือให้น้ำหนักกับสองคุณค่าดังกล่าวในสัดส่วนที่ไม่เท่ากันเสมอไป หากประชาธิปไตยและสถาบันพระมหากษัตริย์จะเดินหน้าคู่กันได้อย่างมั่นคง หากเราทุกคนจะอยู่ร่วมกันได้ภายใต้ความเห็นที่แตกต่างหลากหลาย สิ่งสำคัญที่สุดเลยครับที่พวกเราทุกคนทุกฝ่าย ต้องร่วมกันทำและทำได้ตั้งแต่ณตอนนี้ นั่นก็คือไม่ว่าเราจะเจอใครก็ตามที่ยึดถือคุณค่าที่ต่างอย่างสุดขั้วจากเราแค่ไหน หรือไม่ว่าเราจะเห็นใครก็ตามใช้วิธีในการแสดงออกที่เรามองว่าไม่เหมาะไม่เหมาะสมแค่ไหน เราทุกคนนั้นทุกฝ่ายจะต้องไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ แต่ต้องต่อสู้กันด้วยเหตุและผล เราทุกคนทุกฝ่ายครับจะต้องไม่หันไปใช้ความรุนแรงแต่ต้องหันหน้าเข้าหากันอย่างสันติวิธีภายใต้หลักนิติรัฐนิติธรรม และหากผมจะขออนุญาตทิ้งท้ายกับท่านประธานโดยการสื่อสารผ่านท่านประธานไปยังผู้นำประเทศและเพื่อนๆสมาชิกทุกคนในที่นี้ทุกพรรค ที่ผมเชื่อครับว่าล้วนอยากจะเห็นความขัดแย้งระหว่างประชาชนกันเองนั้นที่ร้อนระอุขึ้นทุกวันคลี่คลายลง ผมอยากจะสื่อสารแบบนี้ครับ ภารกิจนี้ไม่ใช่ภารกิจของแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งครับ แต่เป็นภารกิจที่เราต้องทำงานร่วมกันในการแก้ไขปัญหา เวลานี้ ไม่ใช่เวลาของการปล่อยให้ประชาชนไปจัดการแก้ไขปัญหากันเองโดยการใช้อำนาจนอกกฎหมายครับ แต่เวลานี้ คือเวลาของการพิสูจน์ความเป็นผู้นำของพวกเราทุกคนในการร่วมกันสร้างพื้นที่ใหม่ๆเพื่อหาทางออกจากความขัดแย้งอันเปราะบางนี้ก่อนที่ปัญหาทั้งหมดนั้นจะลุกลามไปไกล กว่าที่เป็นอยู่ ขอบคุณครับท่านประธาน